สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ เมื่อวานก็ฝนตกหนักนะครับ แอดนัทตะสะนะครับ แล้วก็ นักกั้งนะครับ พอดีฝนตกก็เลยไม่ได้ ถ่ายนะครับเนาะ ก็บ้านหลังนี้นะครับ ถ้าใครได้ดูสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาได้ ถูกมาสี่งวดแล้วนะครับ ก็วันนี้แอดก็มาดูว่าเอ๊ะเขาถูกยังไงแล้ว มีทั้งได้ข่าวว่าเลขทูปแล้วก็ เลขฝันเนาะ นี่แหละครับ ตรงนี้ก็เป็น ร้านขายผ้าไหมด้วยนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับ ท่านใดที่สนใจผ้าไหม ก็ขอฝากร้านน้องแล้วกันนะครับ สกุลไหมทองนะครับไปดูที่เพจได้นะครับผ้าไหมสวยมากนะครับ น่าจะเป็นเรื่องนาคีถ้าใครได้ดูนะได้ข่าวว่าสั่งจากร้านที่นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป หาเจ้าของบ้านกันนะครับ สวัสดีครับน้าแทด
สวัสดีจ้า
ยังไงเนาะได้ข่าวว่าที่นี่ถูกหวยมาสี่งวดแล้ว
จ้า
อืมไปเอาเลขมาจากไหนจ๊ะ
สีเงิน เอาจากพระคิดกันให้เห็น
อ๋อพระพิฆเนศ
จ้า
จุดจุดทูบนี่เหรอ
จุดธูปทุกวันพระ
อ๋อ งวดที่แล้วแอดมาว่าจะถ่ายเนาะ
เออ
ก็งวดที่แล้วอะไรนะ
เก้าหนึ่งเจ็ด
โอ้ก็เข้าเก้าหนึ่งเนาะ
เก้าเก้าหนึ่ง
อืมโอ้ทำไมแบบเลขทูบเข้าดีจังเลย
เอออันว่า
แล้ว แล้วงวดนี้ก็ได้ข่าวว่าฝันด้วยใช่ไหม
จ้า
อืม
ฝันด้วย
อืมอืมงั้นงั้นเอาเอาเลขฝันก่อนฝันยังไง
เลขฝัน ฝันว่าไปซื้อผ้าในร้านน่ะ
อืม
เจ้าของร้านก็ให้ให้ผ้ามา
อืม
ทีนี้ก็เอาผ้าออกมาก็มีผู้หญิงเกย์สามคนน่ะ
อืม
เขาว่า เลขออกแล้วเลขออกแล้วก็พูดกันน่ะ
อืม
เลยเขายื่นโทรศัพท์ให้ดู
อ๋อเขาดูผลในโทรศัพท์มือถือ
เออดูเลขในโทรศัพท์
อืม
เลยก็ถามไปว่า ย้ายเลขอะไรเขาบอกว่าแปดศูนย์กับแปดสี่
อ๋อ
ยายสามคนนั่นน่ะแกบอก
อืม เลขทูปนี่ถูกมาสี่หรือห้างวด
อืมสี่งวดแล้ว
สี่งวดแล้วใช่ไหมโอ้โห แล้วงวดนี้ยังไงครับจุดได้ยัง
งวด จุดแล้ว
อืม
จุดวันพระที่แล้วนะ
อ๋อ
ได้หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ อืมงวดที่แล้วเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
เออเก้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อ ผมก็ต้องตัด
แต่แต่เลขหนึ่งก็ตีเป็นเลขเจ็ดเนาะ
อืมใช่จ้ะ
อืม
แปลงเป็นเลขเจ็ดได้
เมื่อในงวดงวดหน้านู้นมันก็ ศูนย์เก้าศูนย์แต่มันออกอะไร เก้าศูนย์หกเนาะ
อ๋อเก้าศูนย์หกใช่ไหม
โอ้ เออ
อ๋อ
มันก็มาตรงนะ
เออแล้วก็ไอ้ตั้งแต่งวดเก้าเก้าด้วยหรือเปล่า
เก้าเก้ากับห้าห้า
อืมโห ตกลง
สี่งวดเหรอ
สี่งวดห้างวดใช่ไหม
อืมสี่งวดห้างวดเอง
อ๋อ โหถือว่าเลขทูปแม่นจังเลยเนาะเพื่อน เอฟ ซี เนาะ อืม ก็ยัง
แต่ไงงวดนี้ไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้า
เออเนาะ
<laughs> หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ไอเออไอตอนที่เข้าก็ไม่ได้มาเนาะ
เออตอนเข้าไม่ได้มา
อืม ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ อ่ะนะแท็อ่าย้ำตัวเลขอีกทีครับเลขฝันเลขอะไรครับ
แปดศูนย์กับแปดสี่
ศูนย์กับแปดสี่เนาะแล้วก็เลขทูบ
เลขทูปก็หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ ก็ตัดเล่นด้วยเนาะแล้วก็
ตัดเลย
ระวังหนึ่งจะเป็นเจ็ดเนาะ
เออ
อืมหรือเจ็ดห้าก็ได้นะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ เอาละครับยังไงก็วันนี้ก็ต้องฝากร้าน ชื่อเพจเนาะ
คุณไหมทอง
อ๋อสกุลไหมทองโอเคครับ
เออ
เอ่อ สำหรับท่านใดที่สนใจผ้าไหมนะครับก็เข้าไปดูไลฟ์สดเนาะน้องเทนไลฟ์สดเนาะ
จะ ไลฟ์สด
ได้นะครับ ก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับอยู่ต่างประเทศก็ส่งไหม
ส่ง
อ๋อครับ เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะแท็นะครับ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันว่าเลขทูปนะแท็จะเข้าเป็นงวดที่ห้าหรือเปล่านะครับแล้วก็ฝากเลขฝันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะแท็มากนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า